สวัสดีค่ะหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิตคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกันค่ะเพื่อที่จะนำข้อคิดปัญหาข้อกฎหมายรวมถึงเกร็ดความรู้เรื่องกฎหมายต่างๆมาฝากให้กับทุกท่านโดยเรามีคณาจารย์ค่ะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะมารวบรวมความรู้เกี่ยวกับกฎหมายต่างๆเพื่อให้ทุกท่านรวมถึงประชาชนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะแต่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายในเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามได้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เอกพงษ์ สารน้อย ผู้ช่วยผู้อำนวยการหลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต วันนี้ผมมีประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจอยากจะมาเล่าสู่ให้ทุกท่านฟัง นั่นก็คือพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการฟอกเงินพุทธศักราช 2542 ซึ่งเป็นกฎหมายที่สำคัญที่ทุกคนควรทราบครับ การจะกระทำความผิดตามกฎหมายฟอกเงินนั้นจะต้องเข้าเหตุใดเหตุหนึ่งใน 28 เหตุแห่งมูลฐานของกฎหมายฟอกเงิน แต่ประเด็นที่ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังนั้นคือกรณีมาตรา 3 อนุ 18 ที่กำหนดไว้ว่าผู้ใดกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ยักยอกทรัพย์ฉ้อโกงทรัพย์ หรือนะครับโดยมีพฤติการอันเป็นปกติธุระให้ถือว่าเป็นหนึ่งใน 28 มูลฐาน เมื่อเข้ากฎหมายฟอกเงินแล้วก็ทำให้ปปง.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่บังคับใช้ตามกฎหมายนี้สามารถที่จะยึดทรัพย์ของผู้กระทำความผิดได้ กรณีตามมาตราอนุ 18 นั้นมีคำคำหนึ่งครับที่สังคมเนี่ยมีคำถามนั่นก็คือการกระทำความผิดโดยปกติธุระนั้นคืออะไรนะครับซึ่งในกฎหมายฟอกเงินก็ดีในประมวลกฎหมายอาญาก็ดีมิได้กำหนดให้คำนิยามศัพท์ของคำคำนี้ไว้ ปรากฏว่าเมื่อเราไปดูที่มาของกฎหมายฟอกเงินพบว่าเจตนารมณ์ของมาตรา 3 อนุ 18 ได้นำแนวคิดมาจากประมวลกฎหมายอาญาซึ่งมีการบัญญัติไว้ในมาตรา 214 ที่กำหนดความผิด ผู้ที่ให้ที่อยู่นะครับ หลบซ่อนกับผู้ที่กระทำความผิด เป็นปกติธุระเช่นสมมุติว่าเพื่อนเราเป็นผู้กระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งที่บัญญัติไว้ในภาค 2แล้วหลบหนีมาอยู่บ้านเรา เราให้ที่พำนักอย่างนี้เรามีความผิดฐานให้ที่พำนักผู้กระทำความผิดเป็นปกติธุระ ศาลฎีกาอธิบายว่าจะเป็นความผิดโดยปกติธุระนั้นต้องกระทำความผิดอย่างน้อย2ครั้งขึ้นไป ซึ่งตรงกับที่ศาสตราจารย์จิตติติงสพัฒน์บรมครูด้านกฎหมายเคยอธิบายว่าคำว่าปกติธุระต้องมีการกระทำอย่างน้อย2ครั้งขึ้นไป แต่อย่างไรก็ดีครับ ท่านศาสตราจารย์ดร.หยุดแสงอุทัยก็ได้ให้ความเห็นอาจจะแตกต่างไปบ้างแต่ก็น่าสนใจ ท่านอาจารย์หยุดแสงอุทัยบอกว่าคำว่าปกติธุระนั้นหมายความว่าต้องกระทำความผิดครั้งแรกสำเร็จ แม้ยังไม่ได้กระทำความผิดในครั้งที่สอง แต่เป็นที่เชื่อได้ว่าจะมีการกระทำความผิดในครั้งที่สองอย่างแน่นอน ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดโดยปกติธุระ ในประเด็นนี้คงจะต้องมาติดตามนะครับว่าศาลฎีกาจะอธิบายและให้ความหมายไว้อย่างไรในกรณีถ้าเข้าเหตุในมาตรา 3 อนุ 18 นะครับว่าจะมีหลักการหลักเกณฑ์อย่างไรในอนาคต ประเด็นต่อมาครับ เมื่อเข้าการกระทำความผิดโดยปกติธุระแล้วปปง.สามารถเข้าไปยึดทรัพย์ จะมีผลอย่างไร ผลในทางกฎหมายนี้น่าสนใจมากครับถ้าหากผู้กระทำความผิดอย่างเช่นเคยมีคดีที่ศาลตัดสินนะครับกรณีโจรอ้วนผอมออกลักทรัพย์ในเวลากลางคืนปรากฏว่ากระทำความผิดทุกคืนครับเกิน2ครั้งก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดีเสร็จแล้วปปง.ก็เข้าไปยึดทรัพย์ครับเมื่อปปง.ยึดทรัพย์ปุ๊บเนี่ยข้อดีก็คือว่ากฎหมายป้องกันปราบปรามการฟอกเงินได้มีการแก้ไขใหม่เมื่อปี 2565 ในมาตรา 49/1 ให้อำนาจปปง.ยื่นคำร้องถึงอัยการ และอัยการนำคำร้องนั้นเสนอต่อศาลครับเมื่อศาลไต่สวนเห็นว่าเป็นผู้กระทำความผิดชัดเจนก็สามารถนำทรัพย์ที่ยึดนั้นเนี่ยมาชดเชยให้กับผู้เสียหายได้นี่คือนวัตกรรมทางกฎหมายเป็นกฎหมายที่เป็นประโยชน์มากครับเพราะว่าผู้กระทำความผิดก็จะต้องรู้สึกว่ากระทำความผิดไปแล้วไม่คุ้มค่ากฎหมายฟอกเงินในเรื่องนี้จึงน่าสนใจครับจากที่ท่านได้ติดตามข่าวของสังคมไทยมีหลายท่านนะครับและมีหลายคดีกำลังถูกดำเนินคดีโดยเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดโดยปกติ เราก็มาติดตามกันดูนะครับว่าต่อไปนะครับเมื่อมีการยึดทรัพย์และคืนให้กับผู้เสียหายแล้วผู้กระทำความผิดยังจะกล้าฝ่าฝืนกฎหมายหรือไม่หวังว่ากฎหมายใหม่นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้เรื่องกฎหมายนะคะหวังว่าจะเป็นความรู้สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครค่ะที่สนใจและอยากติดตามต่อว่าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะใครที่สนใจอยากจะศึกษาต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่าปริญญาเอกค่ะสามารถที่จะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ผ่านทาง Facebook Fanpage นะคะคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมหรือว่าสามารถเดินทางติดต่อได้ด้วยตนเองค่ะที่คณะนิติศาสตร์อาคาร 1 ชั้น 7 มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ